สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแพมนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนถึงความแตกต่างระหว่างเครื่องดนตรีไทย และเครื่องดนตรีสากลที่เด็กๆเคยเรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องดนตรีไทยนะคะ เด็กๆ มีหลายประเภทใช่ไหมคะ คือประเภทเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่าใช่ไหมคะ เด็กๆ เครื่องดนตรีไทยนะคะ เป็นเครื่องดนตรีของคนไทย เป็นเครื่องดนตรีประจำชาติไทย แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยภูมิปัญญาของคนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องหาวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำเป็นเครื่องดนตรีนะคะ ส่วนมากนะคะก็จะเป็นวัสดุจากธรรมชาติค่ะ เช่น ซอใช่ไหมคะ ซออู้นะคะ เขาก็จะนำกะลามะพร้าวนะคะ มาทำประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรีเพื่อเวลาเล่นใช้ในพิธีการต่างๆ หรือว่าเล่นเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วเครื่องดนตรีสากลล่ะคะเด็กๆ เครื่องดนตรีสากลก็จะมีความเป็นสากลนะคะ ซึ่งทั่วโลกจะรู้จักนะคะ เช่นเปียโน กีตาร์ ไวโอลินนะคะ เป็นเครื่องดนตรีของชาติอื่น ซึ่งไม่ใช่ชาติไทยนะคะ แต่เครื่องดนตรีสากลนะคะ เป็นที่รู้จักกว้างขวางในโลกแล้วก็เป็นที่นิยมนะคะในโลกนี้นะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนะคะว่าเด็กๆ รู้จักเครื่องดนตรีไทยหรือเครื่องดนตรีสากลมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะเราไปดูกันเลยค่ะคำถามนะคะ ข้อไหนคือเครื่องดนตรีไทย เก่งมากค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ ข้อไหนคือเครื่องดนตรีไทย ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อไหนคือเครื่องดนตรีไทย สุดยอดมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อไหนคือเครื่องดนตรีไทย ถูกต้องค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อไหนคือเครื่องดนตรีไทย เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเครื่องดนตรีไทยส่วนมากทำจากธรรมชาติใช่ไหมคะ เป็นไม้บ้างนะคะ หรือเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่รอบตัวของเรานะคะนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รับรู้และรู้ถึงความแตกต่างระหว่างเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆชอบเครื่องดนตรีไทยอย่าลืมกลับไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้คุณครูแพมขอตัวลาไปก่อน ไปเล่นดนตรีไทยกันนะคะ บ๊ายบาย